ไข่ไปแจก
ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้ลุงกำลังเอาไข่ไปแจกนะครับ นี่ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
1 2 3 4 5 6 7 7 7
กดไลค์กดติดตามนะครับ เมื่อคืนไหม
7เขาเรียกว่า7อะไรนะ
เจ็ดตั้ง
7ตั้งนะครับ7ตั้ง
ตั้งละสี่
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปนะครับ เดี๋ยวไปกับลุงนะครับ
ไปหนุ่มๆไปเลยค่ะหนุ่มๆแข็งแรง ไปแจกไข่บ้านกวนบุ่นนะคะ
ไปแจกไข่อยู่บ้านกวนบุ่นนะครับ
แวะก่อนมันบอกไอ้เพื่อนแวะนะบอก
กวนบุญ
บุญ
ไหนก็รู้
บ้านผู้ใหญ่แล้วหน้าโรงเรียน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งได้ ไม่นั่งหน้าเหรอ
มันมีมองนั่งเลยเนี่ยเต็มแล้ว
นั่งหลังกับพี่ๆคนนี้แหละ นั่งหลัง มาขึ้นด้วยขึ้นด้วยพี่ซี
มาเลยครับ
เดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวค่ะ
พ่อไปกวนบุญก่อนเด้อ
เอ้า
มาเด้อ
เอาลูกไว้นี่
เจ้าไง
เอาลูกไว้นี่
ฮะ
เดี๋ยวนะคะชีสน้องซีขยับ
ลุงก็เอา
คัดกรองโควิดนะครับ ที่บ้านกวนบุญนะครับ
มาให้
ผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านกวนบุญเรานะครับ
ผู้ใหญ่บ้านกวนบุญนะครับ
ส่วนแมสเราลง
แมสเอาไว้นี่นี่แมส
มีเอาลงหมดเลยบ่
ก็เดี๋ยวให้พ่อผู้ใหญ่เพิ่นเอาค่อยเอามาทีละหน่อยก็ได้ ตอนนี้เพิ่นใส่อยู่นี่ก็ใส่ทีละกองสองกอง
ก็แจ๊ดแจ๊ดเนาะผู้จัดการนี่เนาะ
เป็นแมส
มามอบให้นะครับ ประมาณ
ไปละไป จ้าขอบคุณครับมีโฆษณาตลอดดูนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ
อ่านไลน์เลย
ห้ามลงนะห้ามลงนะ
ห้ามลงนะครับ
รถวิ่งอยู่นะ ตอนนี้ก็รถหยุดแล้วนะครับแล้วก็หยุดแจกแมสนะครับ
เสียงใครครับเสียงใครครับเจ้าอยู่ในรถนะครับเสียงใครครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
เสียงป้า
นะครับ แจกชาว
เก็บรูปหน่อยครับเก็บภาพหน่อยครับ
ใครมาแจกแมส
คัดกรองนะครับ
โอเคครับ อันนี้เอาไข่ไปบ้านผู้ใหญ่นี่ไงครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่เอามอเตอร์ไซค์ตามไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่บ้านผู้ใหญ่นะครับ
29 แผง
เอาไข่
ก็ไข่
29 ผู้ใหญ่ก็จะตามไปนะครับ
เราไปต่อ
ตามไปรับมอบไข่นะครับ
ในหมู่บ้านวัดบุญนะครับ
ส่งมอบให้หน้ากากให้เรียบร้อยเลยนะครับ
เข้ากับเกลืออร่อยไหมพี่โอ๋จะตอกยาก
ยากฝากคือนะ
คน
นี่นาล่ะ
ครับผู้ใหญ่ดูชาวบ้านเลยมีเท่าไหร่ผู้ใหญ่เฉลี่ยครับชาวบ้านเลย
เต็มที่พอดีเหมือนรู้เลย แม่บอก
นี่ดิ
ให้แม่ก็ตั้งใจเครื่องสัก
ว่างว่างนั่นนะครับ
บ้างเครื่องจะติดจะได้มาแต่ง
มา
มอบแล้วนะครับมอบแล้วนะครับ
จะให้ผู้ใหญ่ บ้านกุนบุ่นนะครับ แจกจ่ายให้ชาวบ้านนะครับ ไข่ทั้งหมดกี่แผงก็แต่
35แผงครับผม
35แผง
35ใช่ไหม
35แผง
สี่แผงเนาะ
อ๋ออันนี้ขาด
อันนี้4แผง
1 2 3 4 3 4โอ้อันนั้นขาด
ครับครับผม
จ้าจ้า นี่ค่ะ
แล้วนะคะชุดมอบไข่
นี่ก็คือเสร็จภารกิจแล้วนะคะ
มาให้เรื่อยๆครับ
จ้า
เดี๋ยวที่แล้วเราอะไรพวกผมให้เนาะ
ใช่
ถามความรู้สึกอะไรครับเรื่องยังไงครับ
เรื่องยังไง
เป็นยังไงครับผมชุดนี้ จะถามชุดนี้ครับผม
พอดียายรองบอกบ้านคุณบุญยังไม่ได้เอาไปบ้านคุณ
ไม่ชุดเนี่ยที่เรา
ไม่ถามชุดเนี้ยชุดแจกไข่เนี่ย
แจกไข่
ชุดแจกไข่เนี่ยถามหน่อยดิ
รู้สึกยังไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอดแปดอยู่
ป้องกันโควิดป้องกันโควิดป้องกันโควิดนะ
อ๋อ
ไปซื้อเลย
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ หลังจากส่งมอบไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ให้บ้านนอกครับ